โอเค
อ่า
โอเคสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
ผม
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็มาหา
หายิงหนูอ่อยหนู
ยิงอ่อยหนูกองข้าวอ่ะเช่นเดิมครับ
เช่นเดิม
วันนี้ก็ มาอ่อยไปถามไอ้มึงถามคนมาอ่อยเป็นไงสถานการณ์สถานการณ์เป็นไง
อ่ะอ่อย <laughs> วันนี้ก็ อ่อยก็ประมาณนักสิบอ่อยเนี่ยนะครับผมสิบกว่าอ่อยนะครับ
ยังไงเสียงว่าอะไรนะไอ้มีคนมาลอยมาดักมาอะไรพอจะได้เห็น
ครับมันก็ธรรมดานะครับ มีคนมาดักมามาอ่อยมายิงก่อนแล้วครับพอดีก็
พอ
มาทำทำเขา
พอจะได้ พอจะได้เห็นหางไหม <laughs> หรือเขาจะเอาไปหมดแล้วเนาะ
พอดี <laughs> ไม่รู้ว่า อันนี้
รอดูเนาะครับ
จากจะเป็นยังไงแหละ
แล้วจะเป็นยังไงคืนนี้
ก็ว่ามันเขามาดักแล้วดา
ครับมาลอง
ครับ
เหมือนไงมาซ้ำเขาเนาะ
มาครับมาซ้ำเขามาซ้ำอ่อยเก่าเขาอะไรประมาณนี้ครับผม
ก็ ก็ต้อง ต้อง ต้องลองดูเนาะ
ครับผมต้องลองเดินดูว่ามันจะมีตัวหรือไม่มีตัวครับ
ว่าจะเป็นยังไง อากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะวันนี้นะโอเคกำลังดีอากาศดีด้วยครับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วเด้อ
วันนี้อากาศเชิงดี อันนี้อ๋อ
งั้นขออนุญาตไป
เดินดูกองเขา
เดินดูกองเข่าก่อนนะครับผมงั้นนะไปเอา
ไปครับผม
มาแล้วก็ไป
เราก็ไป ไง
ออกแล้ว ออกแล้วหนูเขาอ่อยครับแต่ไม่ได้ยิง
ไม่ขออ่อยใช่ไหม
แต่ไม่ได้ยิงครับตัวตัวไม่ใหญ่นะครับตัวประมาณสักรุ่น
ไม่ได้ยิงครับไม่ได้ยิง
เท่าขวดเอ็มร้อยนะครับผม
โอเคครับอ่ะไปว่ากันไปดูใหม่ด้วยต่อไปครับ ซับไม่แตกครับซับไม่แตกเมื่อกี้กด save
มาสองตัวสองตัวเลยครับหนูขอสองตัว
ซับไม่แตก เมื่อกี้ซับไม่แตก
ถ้าไม่ติดติดล็อกครับ
ติด save ติด save ครับเมื่อกี้ซับไม่แตก งึกเกือบไม่ได้ยิงนะครับเมื่อกี้
นี่ครับผม
เอาอยู่อยู่เนาะเอาอยู่อยู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันได้ครับ เกือบไม่แตก เกือบไม่ได้ยิง ซับไม่แตกเอาปืนมาเนี่ยกันก็ได้ปืนส่งเนี่ย
เอาเอาเอา
เอาครับผมขออนุญาต เก็บก่อนครับเอามันมันอยู่ครับเดินรอบแรกมีแต้ม
นี่ครับหนูสองตัวเลยครับหนูขอสองตัวเลย
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเดี๋ยวถ่ายดูนะครับ เอานี่ครับ
ขึ้นแล้ว
อ่ะแต้มแรกครับแต้มแรก
นี่นะครับผมเต็มแรกเต็มแรกก็มาแล้วครับผมเนี่ย
แต้มแรกครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม
ไส้ก็สวยๆอยู่เนาะครับเนาะ
ใส่
นี่ครับ
งามๆอยู่ครับ
โอ้
สวยๆสวยๆครับแต้มนี้
นี่ครับผมเนี่ย
มัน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 ครับ
มาขอมันมานะครับวันนี้สักทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าๆ
โอ้ มันมัน เดี๋ยวขอดูนาฬิกากันนะ สองทุ่มแล้วสองทุ่มแล้วครับสองทุ่มแล้วครับ
อ่าสองทุ่มนะครับเนี่ยสองทุ่มครับผมนี่ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บแล้วก็เดี๋ยวดู
ครับเก็บแต่เดินดู
รอชมต่อไปครับผม
ไปเรื่อยๆครับผม
ครับผมไป
ไป ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ฮะ เป็นไงสิ ใส่หัวเป็นไงครับ
โอ้ มันเพิ่งเดินใกล้ใกล้ไป
ฮะ
เพิ่งเดินใกล้ใกล้ไป
โอ้ โอ้ลูกผาอยู่ทางขวามือ ขวามือลูกผาเลย โอ้ย
หัวไปหน่อยนึง
ยิงเน่งเน่งผิด โอ้
หัวไปหน่อยนึง
เห็นไหมฮะ
ไปหน่อยนึง
ผิดไปหน่อยหนึ่ง
หน่อยเดียว
เอาครับผมไป ต่อครับ
นะครับ รอบแรกพอมีแต้มอยู่ครับผมเอาครับผมมามันๆอยู่ครับ เดี๋ยวรอรับชมกันต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงวันนี้ โอเคละวันนี้
อ้าว
วันนี้ครับมาสรุปผลวันนี้ครับวันนี้ก็
อ้าว
ซ้ำเขาเนาะ
ซ้ำเขา
ซ้ำ
ซ้ำเขาก็พอได้อยู่ครับ
อ่อยเก่าเขาครับผม
พอได้ครับสายเก่าเขาครับงาม
เนี่ย
พอได้เห็นหางอยู่
ๆเล็กถึงใหญ่ผสมกันไปครับ
กี่ตัวเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนับนับนับให้ให้ชมก่อนนะครับเนาะ สอง สี่ หก
อ่า
แปดเก้าตัวครับผม
เก้าตัวเอาสวยๆอยู่ครับ
เก้าตัวก็มีรุ่นรุ่น
คุณ
รุ่นไส้แบบ
คุณงามๆคุณยาง
งามๆเลยนะครับผม สามตัวสี่ตัว
สามสี่ตัวเอา
สี่ตัวครับไส้งามๆนะครับผม
พอได้พอได้เนาะวันนี้
ครับ
ไม่แห้ว
สมัยเก่าเขาเนาะครับเนาะ
พอได้ได้ ได้รับชมกันอยู่ครับผมวันนี้
ครับ นี
อ่า
่
งาม
คิดว่าจะไม่ได้
คิดว่าจะไม่มีซะละ
ก็ยังว่าได้เห็นหางอยู่
ยิงพิษเป็นร้อยนั่นแหละครับ <laughs> ถ้าไม่พิษนี่ได้กดเยอะกว่านี้
ลองยิงหนูลิงหนึ่งครั้งก็นั่นนี้
เนาะ
ครับผมเอาเป็น
มีหนูท้องขาวมีอะไรก็ยิงพิษกันบ้างเป็นธรรมดาครับผม
ครับผมของ
โอ้
ของมันนั่นเนาะ
ครับ
ลองฝีมือดา
ลองฝีมือไปทำปืนใหม่เพิ่งมาโอ้ยไปเรื่อยเดี๋ยวทีนี้
ทำปืนใหม่มาด้วยครับผมประเด็นนี่ครับ
เดี๋ยวเลยมาลองดู
<laughs> มาลองเลย
หมานต่ำเออ
<laughs> อ่ะครับผมยังไงก็ถ้าชอบก็
ครับ
ฝากกด
ฝากช่องด้วยนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไอช่องไอ Flame jager ครับผมเนาะ
ครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะครับเนาะ
สำ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ เราก็จะได้ขอตัวลากันไปก่อนเนาะครับผม
คราวต่อไปเราจะ
ครับผม
ยิ่งใหม่ทีนึงว่าจะไปตรงไหนเราจะหาตรงไหนดี
ครับ ไงก็รอรับชมกันเนาะครับว่า คลิปหน้าจะไปไหนกัน ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมอ่ะ
ครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
คร
ครับราตรีสัวัสดิ์ครับสวัสดีครับผม
บสวัสดีครับผม โอ้ สองโลสองโลสองโลกว่าสามโล
ถึงถึง
สามดู
ครับผมนี่
ดูแกงโลเลย